สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครู Thikandee มานำเสนอ DIY ตอนฉากฟองน้ำซับเสียงค่ะ ไปซื้อไมค์มาใหม่ค่ะ จากห้างแห่งหนึ่งคราวนี้เราเลยไปซื้อตะแกรงมาด้วย สาม อันจากร้าน ยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้ไปซื้อมาจากหลังโรงพยาบาลกลางค่ะ อันละ สามร้อยยี่สิบ เป็นฟองน้ำทรงพีระมิด ขนาดเล็ก ใช้ได้เลยใหญ่มาก ก็เลยลองมาวางดูกับโต๊ะที่ที่บ้านนะคะ อ่ะ ได้การและตัดเลย เอาตะแกรงมาวาง เสร็จแล้วเราก็ต้องการแผ่นป๊อปชิล อ่ะ ไม่มีค่ะ เอาอันนี้ไปก่อนสะดึงแล้วก็ใส่ถุงน่อง อันละห้าสิบบาท ได้แล้วค่ะ แค่นี้เอง ฉากฟองน้ำซับเสียง ทำง่ายๆ ตื่นเต้นอ่ะ จะได้ลองอัดครั้งแรกอ่ะ ดูสิ อลังการมากเลย ว้า เดี๋ยวเรามาลองดูนะ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ฉากนี้สวยกว่าค่ะ บาย